พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมเหรอคะท่านประธาน
คุณยังกล้าถามอีก ผมให้ค่าแรงคนงานวันละ500ทำไมถึงมือพวกเขาเหลือแค่วันละ100
โอ้ท่านประธาน คนงานพวกนี้ฉันหามา ฉันก็ต้องกินต่อนิดนึงดิ
คุณคินครับ ตอนแรกผมบอกคุณว่าไง ผมจะรีโนเวทสระว่ายน้ำนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านประธาน
ผมเปลี่ยนใจละ ผมว่าแบบเดิมก็สวยหรูอยู่แล้ว ผมชอบนะ ลูกค้าก็น่าจะชอบ คุณว่าไหม
ค่ะท่านประธาน ท่านประธานคะ ยอดขายเดือนนี้ของเราก็โอเคนะคะ ลูกค้าก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องเพิ่มโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ให้มากขึ้นนะคะ ฝั่งนู้นเราก็ต้องเพิ่มนะคะ โต๊ะเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ให้สวยกว่าเดิมนะคะท่านประธาน เชิญค่ะ เดินดีๆนะคะ
คุณคิม คุณช่วยพาผมไปดูที่อื่นหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะท่านประธาน เชิญทางนี้เลยค่ะ ท่านประธานคะ เข้าไปดูข้างในตรงนั้นต่อค่ะ
เอาน้อง ค่าแรงได้แต่500ทำไมถึงมานั่งกินมาม่าล่ะ
พี่ครับ ผมทำงานก่อสร้างมันไม่ได้เยอะอย่างที่พี่คิดนะครับ ผมทำงานก็หนัก เหนื่อยก็เหนื่อย ใช้แรงเยอะอีก ผมได้ค่าแรงแค่วันละ100เองครับ
น้อง น้องทำงานหนักแบบนี้ น้องกินแค่นี้ น้องจะอิ่มได้ไง พอดีในรถพี่มีของกินอยู่ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้กินนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
รอนี่นะ
แกเนี่ยนะ พูดจาอะไรก็ระวังปากตัวเองไว้ด้วย ขนาดกินอยู่ก็ยังหุบปากแกไม่ได้เลยนะ อยากได้เงินมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ถึงได้กล้าฟ้องท่านประธานเขาอะถ้าท่านประธานหาเรื่องฉันเมื่อไหร่นะ คอยดูแล้วกันว่าฉันจะจัดการกับแกยังไงอะ จะไปไหนก็ไปเลยไป
เอ้า น้องเขาไปไหนแล้ว
น้องเขาบอกว่าเขามีงานเขาเลยกลับไปทำงานก่อนค่ะท่านประธาน
อ๋อ พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมเหรอคะท่านประธาน
คุณยังกล้าถามอีก ผมให้ค่าแรงคนงานวันละ500ทำไมถึงมือพวกเขาเหลือแค่วันละ100
โอ้ท่านประธาน คนงานพวกนี้ฉันหามา ฉันก็ต้องกินต่อนิดนึงดิ ฉันให้พวกมัน100 บาทอะพวกมันก็มีความสุขแล้ว พวกคนงานที่มาจากบ้านนอกไม่มีการศึกษา ไม่มีอะไรเลยอะฉันให้พวกมัน100 บาทอะมันยังเยอะไปด้วยซ้ำ เขาต้องขอบคุณฉันนะ ที่ฉันให้เขาเข้ามาทำงานที่เนี่ย
ปาดดีนะ คนอย่างคุณอ่ะขนาดค่าแรงคนงานยังกล้าหัก ผมจะบอกคุณให้นะที่ตรงนี้ ใครทำคนงานผมอยู่ยากผมก็จะทำให้เขาอยู่ยากเหมือนกัน ผมให้เวลาคุณ3 วันเอาเงินที่ขาดไปคืนพวกเขาซะ ถ้าไม่งั้นก็เจอกันในชั้นศาล
ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะคุณฟังฉันไว้นะ ฉันเองก็ไม่อยากทำงานกับคุณแล้วเหมือนกัน ใช้งานอย่างกับทาสอะพวกคนงานบ้านนอกทำให้กูต้องตกงานเดี๋ยวเจอกูแน่
ว่าไงจ๊ะที่รัก
ฮัลโหลค่ะที่รัก เขาโดนไอ้พวกคนงานบ้านนอกรังแกค่ะ ที่รักรีบมาช่วยเขาเลยนะ
อะไรนะที่กล้ารังแกเมียกูวะ ได้เดี๋ยวพี่จะรีบไป
จ้าจ้าที่รักรีบมาเลยนะ
เจอกูแน่ ไหนที่รักมันอยู่ไหนวะ
โหที่รักกว่าจะมารีบไปจัดการมันเลยนะ
ได้ปะ เฮ้ย ไอ้บ้านนอก มึงนี่เหรอที่รังแกเมียกูอะแล้วทำให้เมียกูตกงาน
ผมเปล่านะพี่
มึงกล้าดีไงรังแกเมียกูอะ มึงรู้ไหมที่มึงทำอะไรอยู่คือเมียกู
พี่เข้าใจผิดเปล่าครับ ผมไม่รังแกใครแล้วพี่
วันเนี้ยกูจะทำให้มึงรู้ว่าเมียกูอ่ะใครก็ทำอะไรไม่ได้เว้ย
หยุดนะ นี่พวกมึงสองผัวเมียนี่ไม่ต่างกันเลยนะ อีกคนชอบกินค่าแรงคนอื่น อีกคนก็ชอบรังแกคนอื่น การกระทำของพวกมึงอยู่ในนี้หมดแล้ว ถ้าไม่อยากไปใช้ชีวิตในคุก ขอโทษคนงานของกู แล้วไสหัวไปซะ
ไป
น้องครับ พี่ต้องขอโทษด้วยนะน้อง พี่ทำงานไม่รอบคอบเอง พี่เพิ่งรู้ว่าค่าแรงคนงานได้แค่วันละ100นี่ค่าแรงน้องนะ รับไว้สิ
ขอบคุณมากครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก พี่ต้องขอโทษน้องจริงๆด้วยนะ